ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ฝนแรง ฟ้าแรง ผ่าวัวควายตายสี่ เตรียมเข้าไทยวันนี้ มวลเย็นเจอร้อน ห้าสิบ จังหวัดฝนตกหนักมาก ระวังน้ำท่วมน้ำหลาก พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม โดยก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ภาพข่าวแรก ที่บริเวณอำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ได้เกิดฝนตกหนัก และได้เกิดฟ้าผ่าควายของชาวบ้าน ล้มตายไปหนึ่งตัว เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่สอง เมื่อวานนี้เช่นกันนะครับ ในช่วงบ่ายที่ผ่านมา สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา ได้เกิดฝนตกหนัก ได้เกิดฟ้าผ่าวัวของชาวบ้าน ล้มตาย สาม ตัวนะครับ ที่บริเวณตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งฝนฟ้าระลอกนี้แรงมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้บ้านของแอดมินก็โดนไปแล้วนะครับ สำหรับลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าลงมาเป็นระยะระยะเช่นกันนะครับ แต่โชคดี เหตุการณ์ที่บ้านแอดมินไม่ได้รับความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินแต่อย่างใด ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ รวมถึงชาวสวนชาวไร่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ยังมีพายุฝนฟ้าคะนองต่อนะครับ ซึ่งในวันนี้ล่าสุดทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ห้าแล้วนะครับ เตือนพื้นที่ฝนที่จะเข้ามาในวันนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีภาคกลางจะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออกในวันนี้จะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร และตากส่วนภาคกลางจะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออก จะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดส่วนภาคใต้อิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในวันนี้นะครับ จะเน้นบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ตรัง และสตูล โดยพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ในวันนี้ภาคอีสานฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในวันนี้ สาเหตุของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และมีฟ้าร้องฟ้าผ่าในระยะนี้นะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ โดยส่วนมากเกิดที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในวันนี้ก็จะเริ่มมีการกระจายตัวที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว เนื่องจากในขณะนี้นะครับ ความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้แล้ว และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ มวลอากาศเย็นปะทะกับอากาศร้อนที่มีเดิมที่มีสะสม รวมถึงนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามานะครับ ในหลายพื้นที่เลยนะครับในวันนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วย และในบางพื้นที่นะครับ ที่มีฝนเดิมฝนสะสม น้ำเต็มท้องทุ่งนาก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ในหลายพื้นที่ก็ได้เผชิญน้ำท่วมนาข้าวนะครับ ในช่วงนี้ข้าวเน่าพืชผลทางการเกษตรเสียหายก็มีนะครับ ส่วนในบางพื้นที่ที่ยังไม่มีฝนเลย แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ยังมีนะครับในบางพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับฝนเลยนะครับ ในช่วงนี้ ส่วนพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับธารน้ำไหลผ่านนะครับก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้โดยในช่วงเช้าจนถึงเที่ยงของวันนี้นะครับฝนส่วนมากจะมากองที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเราหลังจากนั้นนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำฝนจะเพิ่มมากขึ้นที่บริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมจะเริ่มมีหย่อมฝนกำลังแรงนะครับที่จะเคลื่อนตัวติดกับบริเวณชายฝั่งประเทศเมียนมาและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเมียนมาต่อไปนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมในระยะเวลาดังกล่าวนะครับจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นพื้นที่ของภาคเหนือจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะครับฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมโดยคาดการระยะยาวนะครับ สิบหก พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับและจะมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ